เพิ่นเอิ้นบักหยัง บักตะโกบ
ประคบ
เอาวางไว้ เลี้ยงไว้ เออ
สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง อืมนี่นี่ กับบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่ตรงไหนตรงหน้า เนี่ย เอาไก่ไปหยัง
จิ้มอันอบ
สิอบแปลว่าซื้อไก่มาจาก ตลาดพี่น้องไก่ไก่บ้านครับผมโตขนาดพอดีกินอิ่มนี่แหละเพิ่นว่าอยากให้ตัวหน่อยอบปี๊บให้ กินแน่ว่าซั่น
อันนี้มันเป็นหยังหรอกมั้ง
อบปี๊บ บ่เป็นหยัง อบปี๊บแล้วก็สิตำ บักฮุ่
ตำเครื่องเออ
ง
เดี๋ยวค่อยตำบ่ฟัก
ฮะ เดี๋ยวตัวหน่อยสิตำเครื่องหมักไว้ก่อนครับผมจักเอ่อ เครื่องชั่วโมงให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนตำเครื่องก่อน อืม บักฮุ่งหน่วยพอดีตำ ตำหน่วยหนึ่งอิ่ม หน่วยละคาบอืม มะละกอบักม่วงก็มี นะเดี๋ยวสิตำบักฮุ่งกินกับไก่อบ มาตำพริกครับผม ตำโมเมนตำพริกครับผม ตำเครื่องที่เฮาสิหมักไก่พี่น้อง ตอนไหนก็มีกระเทียม พริกแห้งครับผมตะไคร้แล้วก็อ่า เม็ดพริกไทยครับผม รากผักชีมีบ่แม่
บ่
โอ้ราก ถ้าผู้ใดมีรากผักชีก็ใส่รากผักชีนำครับผม
อืมหรือว่ามีว่าเนี่ยนั่นแหม่เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวเออถ้ามีรากผักชีก็ใส่ไปนำ เปียกกระเทียมบ่ต้องเอาออกเด้อพี่น้อง ใส่ไปเลยครับผมใส่เปียกกระเทียม
เก่งมาก
ถ้ามีเด็กหน่อยก็จะใส่บักพริกครับผม
ทำอะไร
ตำตำเครื่อง เพราะว่าที่ผู้ใหญ่กินถ้าเด็กหน่อยมันจะกินบ่ได้ แต่ว่าเด็กหน่อย มีแนวกินเพิ่นแล้วครับผม แต่ว่าถ้าเพิ่นกินได้เพิ่นก็ กินเนื้อมันก็ได้ครับผม อ่ะตำพ่อหยาบๆพ่อให้มัน บ่ถึงกับละเอียดดอก นี่ความหอมของ เอ่อ ความหอมของพริกไทยของตะไคร้ของกระเทียม อ่ะเดี๋ยวตะหน่อยตำสักพักหนึ่งก่อนถ้ามีรากผักชีก็ใส่ไปนะครับ โอ้ยอีแม่มีพอดีครับผมรากผักชี อ่ะ เดี๋ยวตะหน่อยขอตำก่อน ไปกินข้าวลูก ตะหน่อยตำเรียบร้อยแล้วตำพ่อยังหยาบพี่น้องนี่ ไก่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นะ มามึงวิธีการหมัก ยังลูก
กินได้
เออ ใส่ น้ำมัน น้ำมันหอยครับผมกาเอา เฮามามึงเครื่องปรุงว่าเฮาใส่หยังเนาะ พี่น้องกับปรับเปลี่ยนเอาครับผมน้ำมันหอยน้ำตาล ผงนัวครับผมผงนัวใส่หนักๆแน่เพราะว่าข่อยมักครับผม บ่ใส่จะมาเข่าพี่น้อง หาทั้งเทียกับร้อยใส่อยู่คือกันละรสดีครับผม ซีอิ๊วขาวครับผม นี่ ละเลงละเลงครับผมละเลงแล้วก็ยัด แม่เอาเลียดจับยัดลง ท้องเลย ละเลงก่อน ทาไปรอบตัวก่อน เดี๋ยวเขาสิ เขามักแล้วเขาก็สิใส่ตู้เย็นไว้ ใส่แช่หมักไว้สักชั่วโมงหนึ่ง ถ้ามีเวลาก็ หมัก ไว้ สักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ ให้มันเข้าเนื้อ แต่ว่าชั่วโมงหนึ่งเราก็ พอแล้วเพราะว่าสิเข้าไปธุระอยู่จั่งสิออกมาอบ อ่าแล้วก็ยัดยัดลงไปในท้องมันนำ ที่ตาหน่อยบ่ปอกกระเทียมก็คือว่า เวลาเรา อันนั้นแหมเราได้กินใบกระเทียมแหมเปียกกระเทียมแหมมัน มันหอมแหม บ่แม่นมักง่ายเดะ มันได้ตะไคร้จั่งซี้มันได้ โอ้ ครับผม อ่ะนั่นถุงแม่ เราสิ นำไป เอ่อเข้าตู้เย็นไว้ก่อนครับผม ถุงปิดฝา เขาเขาบ่มีเอ่อ เขาบ่มีอันนั้นเขาเอิ้นว่าหยังก็แรปแรปหรือซีลไหมเขาก็ใส่ถุงพลาสติกจั่งซี้ก็ได้บ้านๆเรา แล้วเราก็นำเข้าตู้ ตู้เย็น เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาอบกันครับ เดี๋ยวไปธุระก่อนประมาณชั่วโมงนึงเดี๋ยวกลับมาอบครับ ไฟติดแล้วพี่น้องพูดนะ แดงจืดครึ่งแล้ว ตะแกรงครับผม ไก่ห้องเขาออกมาแล้ว ถ้วยใส่น้ำครับผม เอาถ้วยกระเบื้องเด้อพี่น้องนี่ถ้วยใส่น้ำ ข้างไปก่อน กวด เอากวดเราขาวหน่อยก็ได้ครับผมใส่น้ำ ใส่น้ำกับประมาณเหยียบเต็ม นี่ เอาไก่ เอา ไก่ที่เฮาหมักไว้ ว้าว จัดระเบียบข้อคัดแขนดีๆ อ่ะ ซุปเข้าไปเลยครับซุปเข้าไปตูด นี่ นำมา ตั้งกลางน้ำครับผม จัดให้มันเทียงเทียง ตั้งกลางถ้วย อ่ะเอาปิ๊บ โอเคนั่นแหละแม่แจ๋ว หุ้มไปครับผม แค่นี้ครับผม แต่ก่อนเฮาอบฟางซุมือเฮา อบถ่านเลย รอเวลาสุกครับผมเฮาสิเปิดเมืองบ่อย เฮาสิเปิดเมืองว่า เอ่อสีมันงาม เฮากาได้ครับว่ามันสิใหม่บ่ใหม่เนาะเฮามาเปิดเมืองเอาครับผม นะ อ่าเดี๋ยวตะหน่อยสิมาเปิดให้เมืองเนาะ มันสิสวยงามเลยเพราะว่าถ้าเฮาอบฟางมันต้องปิด ปิดหมด ปิดบ่ให้มันอากาศเข้าแหม แต่ว่าอันนี้เราสามารถยกออกยกเข้าได้ครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูตอนสุกด้วยกัน อ่ะเดี๋ยวตอนหน่อยสิเปิดมึงให้เรื่อยๆดอกว่ามัน พอได้ไปเนาะ ครับ ไปอ่อนๆพี่น้องเดี๋ยวตอนหน่อยสิลองเปิดมึงรอบแรกเนาะ ว่ามัน เอ่อ เริ่มสีใกล้สุกไปเริ่มสีสีสวยงามไปครับผม เริ่มจะสีสวยงามหรือยัง ว้าว เริ่มแฮม อบไปเรื่อยๆครับผม มันทั่วถึง เห็นปะ แต่ว่าก็ยังไม่ทันสุก ฮะ ปิดไว้ต่อครับ เราสามารถเปิดเมืองได้ครับผม ว่ามันใหม่ว่ามันนั่นได้ เนาะ ว่ามันเป็นจังได เอากับปิดไว้ต่อ อืม ค่อยเปิดเมือง ได้ครับ มาเปิดเบิ่งครั้งที่สองพี่น้อง
เปิดแล้วบ่
ว่ามันเป็นยังไงฮะแม่ นี่
เปิดแล้วบ่รอบนึง
เปิดแล้ว
เริ่มแล้ว
กำลังเริ่ม
เริ่มเหลืองแล้ว
เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง
บ่ต้องใช้ไฟอีกแล้ว
โอ้โหพอแล้วถ่านเท่านี้พอดี ถ่านอ่อนๆครับผม อันนี้เฮาสิอบให้มัน แห้มๆนะแม่เนาะให้มันกรอบๆ อือหือ น่ากินมาก ไก่อบบ้านทุ่ง โอ้โห เปิดครั้งที่สองนะครับเดี๋ยวเปิดครั้งสุดท้ายเดี๋ยวเราไป แซ่บๆด้วยกัน นี่ บ้านทุ่ง ไก่อบปี๊บ นี่ตัวที่สองจะอบ ไอ้แม่เปิดเลยรอบนี้สุกแน่นอนครับผม ว้าว สวยงามบ่พี่น้อง นี่แหละไก่อบปี๊บข่อย อือหือ เมือง เหลียงอลามงามตา ก็ก็ถ่ายรูปนะ นี่ อือหือ สุดยอด ถ่ายรูปกันไปเนาะ ไก่อบปี๊บกรอบๆนุ่มๆครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตาม ลองไปเฮ็ดตามสูตรตะหน่อยเมืองเด้อพี่น้องเด้อ รับรอง หอมหวนและจวนใจครับผมสวัสดีครับ